วันนี้พบกับบรรยากาศรอบปฐมทัศน์สุดยิ่งใหญ่ของละครเวทีหงส์เหนือมังกร เดอะ มิวสิคัล พร้อมกับฟังความคิดเห็นจากบุคคลสำคัญทั้งในและนอกวงการที่มีต่อละครเวทีเรื่องนี้ และพิเศษสุดกับภาพการแสดงจริงจากบนเวที ที่เราเตรียมมาให้ชมกันอย่างเต็มอิ่ม ทั้งหมดนี้ติดตามได้คืนนี้ในเรื่องของเรื่อง
สวัสดีครับ เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาครับ ละครเวทีหงส์เหนือมังกร เดอะ มิวสิคัล ก็ได้จัดแสดงรอบปฐมทัศน์ขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ครับ ที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ ท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานกันอย่างคับคั่งทั้งในและนอกวงการครับ เพื่อมาพิสูจน์หลากหลายความน่าสนใจของละครเวทีเรื่องนี้ วันนี้ครับรายการเรื่องของเรื่องจึงขอถือโอกาสเก็บภาพบรรยากาศในวันนั้น มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ บรรยากาศภายในงานจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน และผู้ที่มาร่วมงานในค่ำคืนนั้น จะมีความรู้สึกอย่างไรกับละครเวทีเรื่องนี้ เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
และในค่ำคืนนั้น คุณมาช่าวัฒนพานิชผู้เคยสวมบทบาทหลิว จากละครโทรทัศน์หงส์เหนือมังกรที่โด่งดังเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว ก็มาปรากฏตัวในงานนี้ด้วย
ก็รู้สึกตื่นเต้นว่าเออในเวอร์ชันของละครเวทีมันจะออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเชื่อคิดว่าฉันก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนนะคะ ให้แสดงกันแบบเต็มที่ แล้วก็รู้ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยสำหรับพี่บอย เพราะว่ามันเป็นทั้งแอคชั่นเป็นทั้งดราม่าเป็นทั้งเอ่อมันไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่งมันผสมทุกอย่าง แต่ว่าด้วยความที่ชารักสนิทกับพี่บอยทำงานกับพี่บอยมาตั้งแต่เด็กเนี่ยชาเชื่อมั่นในความสามารถของพี่บอยอยู่แล้วค่ะ
ผมเคยดูตัวละครมานะครับ ก็เลยอยากรู้ว่าพอมาเป็น musical แล้วเพลงมันจะเป็นยังไงบ้าง
Production รวมๆทั้งหมดมันมันน่าดูหมดอะค่ะด้วยความที่เป็นแบบมีความเป็นจีนทั้งหมดใช่ไหมคะอำนาจพลังอะไรทุกอย่าง แล้วก็ อย่างโอเคน้องน้องแพทเราอาจจะคุ้นเพราะเราเคยเห็นเขาเล่นเกือบทุกเรื่องอยู่แล้ว ซึ่งก็เชื่อในความสามารถอยู่แล้ว แต่ที่ที่คงอยากดูก็คืออยากดูแบงค์อยากดูว่าแบบ เวลาเขามาแสดงเป็นยังไงว่าแบบรู้สึกแบบเออรูปออกมาแล้วเขาเท่มากอ่ะเขาดูแบบดูมีพลังดีอะค่ะแล้วอยากรู้ว่าเออบนเวทีจะเป็นยังไงบ้าง
ผมเคยดูละครเวทีครั้งหนึ่งแล้วก็รู้สึกชอบแล้ววันนี้เพื่อนผมเล่นผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากแล้วผมอยากรู้ว่าแบงค์เขาจะแบบ ได้ขนาดไหนอะไรเงี้ย
ก็ชอบอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเรามาจากนิวยอร์กก็เป็นเมืองของ Broadway show นะครับ ก็ใช่แล้วครับ เราต้องมาดูแล้วก็เชียร์เพื่อนด้วย
มาดูน้องแพทครับเป็นแฟนน้องแพท
อยากเห็นโตโน่เคยแสดงบทนั้นมาแล้วซึ่งเราก็คงจะแบบเวลาดูเขาเล่นเราก็ก็คงจะนึกไปถึงว่าตอนตอนที่เราเคยเล่นไว้เนี่ยมันก็คือจะ เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
สิ่งที่ผมอยากดูคงจะเป็นซีนที่แบบแอคชั่นกันมากกว่านะฮะซีนสู้กันซีนแอคชั่นกันเนี่ยว่าอยากจะดูว่าพี่บอยจะทำออกมาเป็นแบบ musical ยังไง และเป็นละครเวทียังไง
มันเป็นเรื่องของมาเฟีย เป็นเรื่องของหนุ่มสาวความรัก แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องจีนนี่ต้องแค้นนี้ต้องชำระ ผมผมคิดว่าลักษณะเนี้ยน่าสนใจที่เขาจะมาตีบทพวกนี้ให้แตกยังไง
แล้วก็มาถึงเวลาที่ละครเวทีหงส์เหนือมังกร เดอะ มิวสิคัล เปิดการแสดงเป็นครั้งแรกท่ามกลางความคาดหวังของผู้ชมนับพันในค่ำคืนนั้น
ใครมีปัญหาเดือดร้อนว่าจะจัดการให้อย่างเป็นธรรม
แลกกันสักนัดไหมเล่า
แต่ใบนี้มีชะตาเล่นกล ได้สุขล้นและคืนคมระคนกันได้มาพบมาร่วมทางแต่มีกรรมมาขวางกัน แม้จะมีวาสนา ก็ไม่มีบุญครองคู่กัน โลกใบนี้มีผู้คนหลายหลาก ต้องมองจากเบื้องบน
ถึงแม้ลือจะเป็นหงส์แต่ปัญญาของลือ จะทำให้ลืออยู่เหนือมังกรทุกตัว
เธอนั้นกลับกลาย เป็นลูกศัตรู
ปากลือก็พร่ำจะเป็นมังกรแล้วดูวันๆลือทำอะไรบ้าง เดียตีหัวหมาด่าแม่คนอื่น ลือมันเป็นได้อย่างมากไอ้หมาขี้เลน
ยังไงยังไง ตีเล็กมันก็ลูกชาย ลูกชายที่จะต้องสืบทอดทุกสิ่งทุกอย่าง
ครอบครัวจีนที่มีมานมนานต่างเชิดชูและเอ็นดูลูกชายครอบครัวนี้ต่างออกไปมากมายให้ลูกสาวได้เป็นคนสำคัญ ดูสิดูลูกชายจะเป็นตายก็ช่างมันไม่เคยอยู่ในสายตา
หากข้าพเจ้า นายวรชัยธรรมกุล ถึงแก่กรรมวันใด ขอให้ทรัพย์สิน รวมถึงตำแหน่งประธานสมาคมเทียนเล้งของข้าพเจ้า ตกแก่ นางสาวใกล้รุ่งธรรมกุล
เราจับตัวไอ้คนที่มันฆ่าเถ้าแก่ซุงได้แล้วครับ
หรือจะตัดสินมันยังไง
ที่สุดก็ถึงเวลาที่เราจะพิพากษา ที่สุดก็
หรือฆ่าป้าอ้วนหรือไม่
ลือคิดดูนะ ถ้าป้าลือยังอยู่นี่ อีจะจัดการเรื่องสลัมนี่ยังไง
ฉัน จะไม่ยอมไม่ให้อะไร มา ทำลายทำร้ายฉันตั้งเคย
เกิดมาไม่เคยมีใครมารักก็เลยไม่รู้วิธีจะรักไม่เคยรู้จัก
อ้วนทำผิดเลยนักหนาป้าถึงไม่เคยรักอ้วนเลย
ถ้าสิ่งที่เราเหนือ ว่างเปล่าหลับตา จะหยัดยืนบนฟ้า ต่อไปทำไม ว่าแค่อยากดูแลเทียนเล้ง อยากให้ทุกคนในเทียนเล้งมีความสุขต่างหากว่าจึงต้องมีอำนาจ
ไม่ใช่มีความสุขที่ได้มีอำนาจหรอกเหรอ
ฉันสักวันจะต้องเหนือใคร ฉันสักวันจะต้องยิ่งใหญ่ ฟ้านี้สูงเพียงใด ฝันนั้นสูงเท่าไร ฉันจะโบยบินไปแม้ไกลสุดฟ้า จะเป็นหงส์ที่บินเหนือยิ่งกว่าใคร จะเป็นหงส์ ที่อยู่เหนือ มังกร
เราตั้งใจทำเรื่องนี้กันมากๆนะครับ ต้องขอบคุณนะครับเจ้าของบทประพันธ์เจ้าของนวนิยายคุณวิศวนาถนะครับสำหรับบทประพันธ์ดีๆบทประพันธ์อันเข้มข้น ที่ สามารถมาทำให้เป็นมิวสิคัลที่แปลกแล้วก็แตกต่างออกไปจากเดิมๆที่เราเคยทำมาได้ สำหรับละครเรื่องนี้ที่เราตั้งใจทำตั้งใจจะบอกอะไรบางอย่างหวังว่าคงได้เมสเสจอะไรกันบ้างหรือว่าให้คนในประเทศนี้ได้ยินอะไรกันบ้างนะครับขอบคุณขอบคุณทุกเสียงตอบรับขอบคุณมากๆครับ
ค่ำคืนรอบปฐมทัศน์ของละครเวทีหงส์เหนือมังกร เดอะ มิวสิคัล ยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ ช่วงหน้าครับ เราจะกลับมาติดตามพูดคุยกับแขกผู้มีเกียรติ นักร้อง นักแสดงกันว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรกับละครเวทีเรื่องนี้ หลังจากที่ได้ชมกันไปแล้ว พักสักครู่เดียวครับ